สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็น app script นะคะ Google Apps Script เราจะไปดูกันในเรื่องของประเภทข้อมูลเครื่องหมายแล้วก็ข้อความนะคะอ่าจากครั้งที่แล้วนะคะ เราบอกว่าเราไปดูในตัวเว็บตัวนี้มานะคะ เราก็มาเริ่มต้นของตัว app script นะคะอ่าเขาก็บอกเนาะ บอกมา อันนี้เราก็ทำตัวนี้ไปแล้วนะคะ อ่า ฟังก์ชันเราก็ทำไปแล้วเนาะ ทีนี้เรามาดูของเรื่องของ value ใช้แล้วก็ operator กันนะคะอ่าถ้าดูตามตัวนี้เขาบอกว่า value เนี่ยมันมีอยู่ หก type เนาะ มี number string boolean object function แล้วก็ undefined อ่ะ number ก็ตรงตัวนะคะ ตัวเลข string ข้อความ boolean ก็จะเป็น true and false นะคะ ก็จริงเท็จนะคะ object ก็คือตัวตัวแปรตัว value ที่เราจะเก็บข้อมูลอื่นๆนะคะอ่าตัวฟังก์ชันเขาก็บอกว่าเป็นโค้ดที่ reuse นะคะ เอามาใช้กลับได้เนาะ undefined ก็เป็น value ที่เป็นค่าว่างนะคะ เป็นค่าว่าง ถ้าสมมติว่าข้อมูลของเราเป็นค่าว่างมันก็จะออกมาเป็นว่า undefined หรือก็คือมันบอกมันไม่รู้แหละ unknown นะคะอ่าทีนี้ตัว operator นะคะ มันก็จะมีบวกลบคูณหาร หารแบบเศษเหลือนะคะ หารแบบเศษเหลือ อ่าเขาก็จะมีให้เราดูตามเครื่องหมายนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นรูปแบบคร่าวๆแล้วกันนะคะประมาณนี้ตัว compare นะคะอ่า compare ก็จะมีน้อยกว่า น้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะ เท่ากับ เท่ากับเราจะใช้ตัว ตัวเท่ากับสองตัวเนาะ เท่ากับแบบ strict เลย แบบ strict เลยก็ใช้สามตัวนะคะอ่าไม่เท่ากับเนาะ ใช้เครื่องหมายตกใจแล้วก็ตัวเท่ากับ ถ้าไม่เท่ากับแบบ strict ก็เป็นอ่าเท่ากับสองตัว เครื่องหมายตกใจแล้วก็เท่ากับสองตัวนะคะ เขาบอกว่าความแตกต่างของเท่ากับสองตัวกับเท่ากับสามตัวนะคะ เอาเล่าให้ฟังง่ายๆว่าถ้าสมมติว่าเป็นเท่ากับสองตัวเนี่ย ตัว app script อะมันจะ convert data ข้อมูลของเรา value นะคะ ให้มันเป็น type เดียวกันก่อนแล้วมันค่อยค่อยมาเปรียบเทียบกันอ่าแต่ถ้าสมมติว่าเราใช้สามตัว มันจะไม่ convert ข้อมูล มันจะตรงไปตรงมาเลยนะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกันอ่าถ้าสมมติว่าเป็นไม่เท่ากับไม่เท่ากับเนาะใช้เครื่องหมายตกใจกับเท่ากับตัวเดียวเนี่ย ตัว app script มันจะ convert data ก่อนให้มันเป็น type เป็นประเภทเดียวกันนะคะ ถ้าสมมติว่าใช้เท่ากับสองตัวก็คือไม่ convert ไม่เปลี่ยนไม่แปลงค่าใช้ตรงไปตรงมาเลยนะคะ ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็เดี๋ยวต้อง ต้องลองไปใช้ดูนะคะ ถึงจะเห็นเนาะ อันนี้ก็รู้ไว้คร่าวๆก่อนนะคะ อ่า ตัว logical นะคะ สำหรับตัว logical ก็มี and or not เนาะ and or not and ก็คือต้อง A กับ B ต้องเท่ากัน มันถึงจะเป็น true นะคะ ถ้า or คือ A หรือ B เป็น true มันก็จะเป็น true เนาะ ถ้า not ก็คืออ่ะเป็นสิ่งตรงข้ามกันนะคะ อ่า ตัวนี้ตัวอย่างเขาก็แบบให้เราจะแสดงดูว่าไอตัว type ของ operator พวกนี้มันเป็นอะไรนะคะ โอเค อันนี้เป็น number boolean string อ่า เดี๋ยวเราลองไปลองดูก็ได้นะคะ อ่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราลองไปเขียนโค้ดตามเขาดูนะคะ อ่ะ ดูตัวนี้ก่อนเนาะ อ่ะ เข้าไป ไปไหน อ่า ไปตัว Google ของเรานะคะ Google ของเราเนี่ย ตัวนี้เราเข้าตัว Gmail ไว้อยู่แล้วเนาะ พอเสร็จเข้า Gmail ไว้อยู่แล้วเนี่ย เราจะเห็นตัวตัวเนี้ยจุดๆเนี่ย มันจะเป็นแอปของเขานะคะ ก็เราไปที่ Drive นะคะ อ่ะ ครั้งที่แล้วเราทำแอปหนึ่ง แล้วก็ดับเบิลคลิกแอปหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราเอาเอาใหม่ดีกว่านะคะ เผื่อบางคนเพิ่งเข้ามาเนาะ เป็นใหม่นะคะ เราเราสร้าง Google Sheet มาหนึ่งอันนะคะ ไปที่ Spreadsheet เปล่านะคะ อันนี้เราจะเป็นแอปสองนะคะ อ่า ได้ตัว Google Sheet ที่จะเป็นฐานข้อมูลของเรานะคะ เสร็จแล้วเราจะไปเขียนเขียนสคริปต์เนาะ แล้วให้เราไปที่ส่วนขยายแล้วก็ app script อ่ากำลังโหลดนะคะ ทีนี้เราจะเห็นว่ามันมาหน้าแรกเลยเนี่ยมันจะเป็น my function เนาะมันเป็น default มาให้นะคะ ให้เราเปลี่ยนชื่อโครงการก่อนเนาะ ไปคลิกที่ชื่อโครงการนะคะ มันจะขึ้นมาตัวนี้ ก็เปลี่ยนเป็นแอปสองนะคะ เหมือนกัน เอากับชื่อตัว Google Sheet ของเรานะคะ อ่า ทีนี้เพื่อไม่ให้เสียเวลาของเรานะคะ เราจะไปก๊อปเข้ามา อ่า ก๊อปเลย ดูซิว่าโค้ดของเขามันทำงานไหมนะคะ อ่ะ คลิกผิด อ่า เป็นนี้นะคะ อ่า ใช้ตัวนี้แหละ ใช้ฟังก์ชันนี้แหละ แล้วก็ Ctrl V ไปนะคะ อ่ะ Logger มา เซฟไปนะคะ พอเซฟปุ๊บ มันจะมีชื่อฟังก์ชันของเรามาตรงนี้เนาะ ก็กดเรียกใช้ดูนะคะ อ่า การใช้ logger นะคะ คำสั่ง logger มันก็จะแสดงผลในในตัวนี้นะคะ การ logger มันก็จะเป็นการตรวจสอบข้อมูลนะคะ อ่า มาละ อันนี้หนึ่งบวกสองเท่ากับสาม สามคูณสี่ สิบสอง ถูกแล้วนะคะหนึ่งบวกสองเป็น อ่า ไม่ใช่หนึ่งบวกสองบวกเจ็ดนะคะ เป็นสิบ แล้วก็ตัวนี้ยี่สิบห้าหารสามนะคะ เอา เขาบอกว่าเอา อ่า เอาเศษใช่ป่ะ แปด สาม ยี่สิบสี่อ่าถ้าสมมติว่าคูณกันเนาะก็แปด สาม ยี่สิบสี่ก็เศษเหลือหนึ่งนะคะอ่าก็เป็นหนึ่งอย่างนี้เนาะโอเค อันนี้ operator นะคะอ่ะเหมือนจะขาดลบไปนะ เดี๋ยวเราลองลบดูนะคะ ลองเพิ่มมาบรรทัดหนึ่งนะอ่ะตัวหลัง slash สองตัวนี่เป็นตัวคอมเมนต์นะคะ ข้างหลังจะเป็นคอมเมนต์นะไม่แสดงเนาะอ่ะเราลองใส่ลบดูซิมันจะขึ้นว่ายังไงนะคะอ่าติดลบหนึ่งนะคะ มากกว่าเป็นลบหนึ่งโอเค ตัวนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราไปทำอีกตัวหนึ่งเนาะ อีกตัวหนึ่งของเรา อ่า อันนี้ตัวใช้ operator นะคะ ทีนี้ตามตัวอย่างเขาจะเอาเป็น type ของ operator เนาะว่ามันออกมาเป็นยังไงนะคะอ่ะเดี๋ยวเราลองดูเนาะมันจะออกมาเป็นยังไง ก็ก๊อปมาได้เลยค่ะก๊อปมา แต่ว่าเราจะไปสร้างฟังก์ชันอีกตัวหนึ่งเนาะ อันนี้ปิดไปนะคะ อ่ะ ก็การสร้างฟังก์ชันนะคะ ก็ฟังก์ชันแล้วก็ show แล้วแต่เราเนาะ show type นะคะ อันนี้ อ่ะ show type แล้วเอาที่เราก๊อปเมื่อกี้วางนะคะอันแรกจะเป็น number เป็น boolean เป็น string อ่ะเราลองดูนะคะว่ามันจะออกมาเป็นหน้าตาแบบไหนนะคะอ่ะฟังก์ชัน show type นะคะ เรามาที่ตัวนี้อ่ามันมีฟังก์ชันเพิ่มเข้ามานะคะ ให้เราเลือกตัว show type แล้วก็เรียกใช้นะคะอืมคำสั่งเราเป็นเดี๋ยวเราดูซิคำสั่งเราเป็น log type of อ่า type of สิบสองจุดสาม เนี่ย เป็นอะไร เป็น number อันนี้ก็เป็น number number นะคะ โอเค อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการดู type สมมติว่าเราต้องการรู้ว่าข้อมูลที่เราส่งไปหรือส่งมาเป็น type แบบไหนนะคะ เป็นการเช็คค่าเนาะ ก็ใช้คำสั่ง type of นะคะ อ่ะ ตัว type of นะคะอ่ะสรุป operation ในเรื่องของ value type operation ก็จะประมาณนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปดู string อ่า ไปที่อันต่อไปนะคะ เป็น string string ก็ อ่า ภาษาอังกฤษก็ปล่อยมันไปเนาะ อ่ามาดูตัวนี้นะคะ concat concatenating string อ่าหมายถึงการเชื่อมกัน การเชื่อมกันเขาบอกว่าถ้า A B C บวก D E F อย่างเงี้ย มันก็จะเป็นบวกมันก็จะมาต่อกันนะคะ ถ้าหนึ่งบวกสองมันก็จะเป็นหนึ่ง สองเนาะ มาต่อกัน ถ้าตัวตัวนี้จะเป็นข้อความบวกตัวเลข มันก็จะเป็นข้อความเหมือนเดิมนะคะอ่ะถ้าเป็นตัวเลขก็คือจะต้องแบบเมื่อกี้เนาะ ก็คือไม่ต้องใส่อยู่ในเครื่องหมาย double quote ตัวนี้นะคะ ถ้าอยู่ใน double quote แบบนี้ก็คือเป็น string อ่ะก็คือข้อความนั่นเอง อ่านี่ก็เป็นตัวอย่างกันนะคะว่า ตอนนั้นเราเคยเรื่องอ่าวาก็คือตัวประกาศตัวแปรเนาะเราประกาศตัวแปร str มันตัวหนึ่งเก็บค่า hello นะคะ แล้วก็เอา str บวกด้วย str ตัวเดิมของมันบวกด้วย world นะคะ world แล้วก็ลองล็อกค่าออกมาดูว่าผลจะเป็นยังไงนะคะอ่ะเดี๋ยวเราลองตัวนี้แล้วกันเนาะตัวเดียวนี่แหละก่อนนะคะ ก็ไปสร้างฟังก์ชัน enter ลงมานะคะ จากตัวเดิมนะคะ enter ลงมาอ่ะขึ้นต้นด้วยฟังก์ชันนะคะ แล้วก็ hello world อ่ะเขียนถูกหรือเปล่าก็ hello world นะคะ เมื่อกี้เราก๊อปมาเนาะโอเค ว่านี่คือการประกาศตัวแปรเนาะ เราประกาศตัวแปร str มาหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็ให้คำว่า hello เสร็จแล้วเราก็ให้ str มีค่าเท่ากับ เท่ากับก็คือเก็บค่า ตัวนี้เป็นตัวแปรที่เก็บค่าเนาะ ตัวนี้เป็นค่าที่ใส่เข้ามานะคะ ก็ให้มีค่าเท่ากับ str เดิมก็คือ hello เนาะ บวกด้วยตัว world นะคะอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูว่าผลลัพธ์เป็นยังไงนะคะ ก็ไปที่เลือกตัวนี้เนาะ hello world ค่ะ เรียกใช้อ่า hello world มาแล้วนะคะอ่ะ อยากให้มันเว้นวรรคเนาะ ก็เว้นวรรคไปอย่างนี้นะคะอ่ะ เรียกใช้อีกทีนึงอ่ะ hello world มาอย่างนี้แล้วนะคะ โอเค อันนี้คือการเชื่อมกันของข้อความนะคะอ่ะ ไปต่อกันอย่างรวดเร็ว ตัวนี้อะไรเอ่ย อ่า บวกเท่ากับ เมื่อกี้ เมื่อกี้เราบอกว่า str บวก str str เท่ากับ str บวกนะคะ ทีนี้เราสามารถที่จะใช้เครื่องหมายบวกเท่ากับได้เนาะ เพื่อย่อๆ ตัวนี้เป็นย่อๆนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ อ่ะ ก็ไปเลยเหมือนเดิมนะคะ ฟังก์ชัน hello world สอง อ่ะ สองละกันเนาะ ใส่ปีกกาเข้าไป เปิดปิดฟังก์ชันนะคะ แล้วก็วางตัวเมื่อกี้อ่า อันนี้ต่างกันที่บวกเท่ากับ อ๋อ อ่ะ ลองดูนะคะ อันนี้เราวรรคให้เขาหน่อยอ่ะ เรียกใช้ก็ไปที่ตัวชื่อฟังก์ชันของเรานะคะ แล้วก็ไปกดเรียกใช้ hello world อ่า มีค่าเท่ากันนะคะ แล้วแต่จะสะดวกในการเขียนเนาะ อันนี้ก็ อ่า ถ้าสะดวกเขียนอย่างนี้เพื่อความเข้าใจเราก็จะเข้าใจง่ายก็มาอย่างนี้นะคะ แต่ก็ อ่า ถ้าเราเคยชินแบบนี้แล้วก็ทำได้เหมือนกันนะคะ ใช้วิธีบวกเท่ากับ อ่ะไปดูต่อมีอะไรให้เราต่อ escape character อ่า escape ก็คือหลีกเลี่ยงเนาะหลีกเลี่ยงการใช้ character บางตัวนะคะ ตัวนี้ถ้าสมมติว่ามีการใช้ตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม ตัวอย่างเงี้ยให้เขาใช้ slash ตัวนี้เข้ามานะคะ ให้มีตัวอ่า backslash เนาะ backslash ก็จะปรากฏตัวนี้มาให้นะคะอ่ะเขาบอกว่าตัวนี้นะ ถ้ามี backslash แล้วก็ตัว single quote เนี่ยอ่า single quote เนาะตัวนี้ single quote mark จะออกมาเหมือนเป็น string อื่นๆ ถ้า double quote อ่ะก็ออกมาเป็นเหมือน string อื่นเหมือนกัน ถ้าเป็นตัวนี้จะเป็นขึ้นบรรทัดใหม่นะคะ ถ้าตัวนี้ก็จะเป็น string อ่ะมันก็บอกว่าจะเป็น string เหมือนกัน อ่ะไม่งั้นลองไปดูค่ะ เราลองไปดูมันจะมีสี่ตัวตัวนี้เนาะ เราก๊อปตัวนี้ไปแล้วกัน ก๊อปตัวนี้ไปนะคะ อ่ะใส่ไปฟังก์ชัน str test นะคะ เราก็ต้องใส่ logger จุด log นะคะจุด log Ctrl V ดูตัวเมื่อกี้นะว่าตัวนี้มันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ อ่า มันมีตัวไอตัวข้างหลังเนี่ย single quote ข้างหลังไม่มีไม่โชว์นะคะ แต่ตัวนี้จะโชว์เนาะ Let's go to the park today อ่า ทีนี้เดี๋ยวเราลองตามของเขาเนาะเขาบอกว่าอันนี้อันนี้ผ่านเนาะ อันนี้ถ้าถ้าใส่ double quote ล่ะ เดี๋ยวเราลองดูว่ามันจะออกเป็นยังไงนะคะ อ่า อ่าอันดูก่อนนะ แล้วก็ต้องเปรียบเทียบอันเก่าด้วยเนาะ แล้วก็มานะคะ อ่าบางทีเราต้องพิสูจน์โค้ดเนาะว่าความหมายของเขาคืออะไรนะคะ ถ้าบางทีเราอ่านอย่างเดียวก็ไม่ค่อยเข้าใจเนาะ ก็ต้องเอามาลองใส่ดูว่าอ่ะมันแปลว่าอะไรกันแน่อะไรอย่างงี้เอาคิดผิดนะคะอ่ามาที่เรียกใช้เนาะ อ่า ออกมาเป็น double quote สองตัวนะคะ โอเค ทีนี้ slash n ใช่ป่ะ slash n เหรอ อ่า เขาบอกว่ามันจะขึ้นบรรทัดใหม่ใช่ไหมคะ อันนี้เอาเป็นแล้วก็ slash n โอเคแล้วกันเนาะ อ่ะ ว่าโอเคมันจะอยู่ข้างล่างไหมนะคะ อืม โอเค อยู่ข้างล่าง อ่ะ ถูกต้องนะคะ ขึ้นบรรทัดใหม่ อันนี้ backslash สองตัว มันจะขึ้นแบบไหนนะคะ อ่า backslash สองตัว เดี๋ยวเราต่อไปข้างล่างเนาะ backslash สองตัว เขาบอกว่ามันก็จะเป็น if not okay อ่ะดูว่าผลจะเป็นยังไงนะคะเรียกใช้ If not okay เมื่อกี้เราใส่ไปสองตัวแล้วมันหายไปตัวหนึ่งใช่ไหมคะ แต่มันอยู่บรรทัดเดิมแล้วก็ อ่ะ โชว์มาตัวหนึ่งนะคะ อืม ก็ประมาณว่าอันเนี้ยเป็นตัว อันเนี้ยคล้ายๆตัว single quote เนาะ ก็คือโชว์ตัวข้างหน้าตัวหนึ่งนะคะ อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่า ตัว slash ตัวตัวข้างหน้านี่คือตัวเหมือนกับว่าให้ละเว้นไว้นะคะ แล้วก็จะโชว์ตัวข้างหลังแทนเนาะ เมื่อกี้โชว์ตัว single quote double quote อันนี้ก็โชว์ตัว backslash แทน ก็ประมาณนี้นะคะ อ่า อันนี้รู้ไว้เป็นไวยากรณ์ของเรานะคะ เวลาเราเขียนโปรแกรมเนาะ เวลาเราเขียนโปรแกรมเราก็อาจจะต้องรู้ ต้องรู้พวกนี้ไว้ มันจะได้เขียนถูกไวยากรณ์นะคะ อ่า คลิปนี้ก็ คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะไปเขียน if กันนะคะ คลิปหน้าตัวนี้เนาะ if statement นะคะ โอเค คลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะ คลิปนี้เราไปดูในเรื่องของ อ่ะ คลิปนี้นะคะเราไปดูในเรื่องของประเภทข้อมูลเครื่องหมายแล้วก็ข้อความนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปดูเรื่อง if ค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่นะคะ ก็ มีข้อติชมอะไรก็ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ ก็วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ